สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ ช่วงนี้ฝนหนักมากจริงๆครับ อยู่กับธรรมชาติเนี่ย ต้องยอมรับจริงๆเลยครับเดี๋ยวมาติดตามกันดีครับเพื่อนๆวันนี้บ้านสวนลุงติ่งนะครับช่วงนี้ที่พัทลุงเนี่ยฝนถล่มหนักมากครับ วันนี้ก็เลย ฝนเบรกเป็นระยะระยะนะครับก็เลยกวาดใบไม้ เพื่อให้ดูสะอาดตาหน่อยนะครับ แต่ก็เนี่ยฮะลมแรงต้นไม้ล้มกันไปเยอะเลยละครับ ธรรมชาติแบบสอนเราเลยนะครับตอนนี้ว่า ธรรมชาติยิ่งใหญ่แค่ไหนนะครับ เนี่ยนะครับ มาอีกรอบแล้วครับผม ตอนนี้นะครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวมาดูต้นกล้วยกันนะครับ เม็ดมาอีกรอบแล้วนะครับเพื่อน ธรรมชาติสอนเราจริงครับวันนี้อย่างเงี้ยทุกอย่างก็พยายามจะแบบ สืบเผ่าพันธุ์นะครับ ต้นกล้วยเล็บมือนางต้นนี้ก็ กำลังออกปีออกลูกสวยงามแล้วนะครับ ใกล้จะได้แบบ ขยายตัวแล้วนะครับ แต่ก็สุดท้ายก็สู้ไม่ไหวครับ ก็เลยต้องยอมแพ้ไปนะครับ นี่นะฮะ อยู่กับธรรมชาติธรรมชาติก็จะสอนให้เราอดทนนะครับปรับตัวให้ได้นะครับ วันนี้ก็เลยอยากบันทึกภาพต่างๆที่ แต่ละอย่างต่อสู้กับธรรมชาติไว้นะครับเอาไว้ ดูนะฮะว่าเราต้องอดทนนะครับ แต่วันนี้ก็มีอย่างหนึ่งที่แบบ ให้ความรู้สึกที่ดีนะครับเพื่อนๆก็คือเดินมานะครับ ที่กอข้าหลวงหลังลายต้นนี้นะครับ ใบยาวเป็นเมตรแล้วครับต้นใหญ่มากนะครับ และสิ่งที่ เนี่ยนะครับมีความอดทนจริงๆก็คือ แม่ไก่ตัวนี้นะครับ ไข่ก็ประมาณสัก5ฟองนะครับตอนที่เขาลุกออกไปผมเห็นนะครับแต่ตอนนี้ฝนตกเขาก็ไม่ลุกแล้วนะครับ เขายังต่อสู้อยู่เลยนะครับพยายาม ดำรงเผ่าพันธุ์ของตัวเองไว้นะครับ อย่างเงี้ย มีความอดทนสูงมากๆครับเห็นแล้วก็รู้สึกแบบ ชื่นชมเขานะครับว่า เขาก็ต่อสู้นะครับ ธรรมชาติจะ รุนแรงแค่ไหนนะครับแต่ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปนะครับ วันนี้ก็เลยได้ เห็นภาพต่างๆหลายๆอย่างนะครับ ในวันที่ฝนตกหนักนะครับ ชีวิตก็ยังต้องดำเนินต่อไปนะครับ แม่ไก่ก็ยังฟักไข่นะครับผม ส่วนต้นกล้วยต้นเมื่อกี้นะครับเขาสู้ไม่ไหวนะครับ ลมแรงฝนหนักนะครับเขาก็เลยต้องหักลงนะครับผม ก็คงเป็นธรรมดานะครับของชีวิตนะครับที่ทุกอย่างก็ ต้องมีวันเปลี่ยนแปลงนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มตกหนักอีกแล้วนะครับเพื่อน นี่ฮะ colocasia ก็เอ็นไหวไปหมดแล้วนะครับเพื่อนๆฝนลงหยุดเมื่อไหร่ก็คงต้อง มาแก้ไขหน่อยนะครับ ต้นไม้ตอนนี้ก็ ต่อสู้อยู่นะครับ ต้นกล้วยต้นนี้ก็คง ถ้าพอมีวิธีแก้เดี๋ยวอาจจะลองมาดูอีกทีตอนฝนหยุดนะครับ ว่าจะพยุงต้นเขากลับมาได้ไหมนะครับ ท่อน้ำเลี้ยงเขาอาจจะยังพอส่งได้อยู่นะครับ ไม่งั้นก็ต้องปล่อย ไปเป็นตามธรรมชาตินะครับ หักแล้วก็หักไปนะครับ ปลูกกันเอาใหม่นะครับผม โอ้ครับฝนหนักนะครับทุกอย่าง เอ็นไปหมดนะครับ กลับมาดูแม่ไก่กันอีกสักรอบนะครับ เนี่ยนะครับน่าชื่นชมจริงๆครับแม่ไก่ ขอให้ได้ลูกออกมาตามที่เขาตั้งใจนะครับ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็ ทิ้งไว้กับภาพสวยๆของแม่ไก่ที่ เก่งมากนะครับอดทนอยู่กับลูกให้เป็นฟักออกมาให้ได้นะครับ กำลังใจให้แม่ไก่นะครับผมวันนี้โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าของบ้านสวนลุงติ่งนะครับเพื่อนๆวันนี้ ลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมบ้านสวนลุงติ่งมาตลอดนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ